คดีตัวอย่าง ที่เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามศูนย์สองแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทมอม้าโจทก์ บริษัท บอใบไม้จำเลย ศาลพิพากษาว่า คดีเดิมมีประเด็นวินิจฉัยว่า โจทก์หรือจำเลย เป็นฝ่ายผิดสัญญาซื้อขายพร้อมติดตั้ง หม้อกำเนิดไอน้ำซึ่งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาคสาม ในคดีดังกล่าวได้วินิจฉัยแล้วว่า จำเลย ไม่ได้ผิดสัญญาในการส่งมอบงานล่าช้าหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐาน คดีดังกล่าวอยู่ในระหว่างการขอขยายระยะเวลาฎีกา ส่วนคดีนี้ ประเด็นวินิจฉัยเป็นเช่นเดียวกับคดีเดิมว่า โจทก์หรือจำเลย เป็นฝ่ายผิดสัญญาซื้อขาย พร้อมติดตั้งหม้อกำเนิดไอน้ำ เมื่อการซื้อขายสินค้าของจำของทั้งสองคดีเกี่ยวกับการซื้อขาย ตามสัญญาฉบับเดียวกัน แม้นคดีนี้ โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยกระทำละเมิด ส่งมอบสินค้า ไม่ถูกต้องตามสัญญา เหตุละเมิดที่อ้างก็สืบเนื่อง มาจากการปฏิบัติผิดสัญญาฉบับเดียวกันนั่นเอง ข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาของโจทก์คดีก่อนกับคดีนี้จึงเป็นเรื่องเดียวกัน แม้นโจทก์อ้างในคดีในฎีกาว่า ความเสียหายนี้มิได้เกี่ยวกับเครื่องจักรตามสัญญาแต่แท้จริงแล้วมูลเหตุของความเสียหายที่อ้างมา จากการผิดสัญญาส่งมอบหม้อกำเนิดไอน้ำ ถูกต้อง ครั้งเดียวกันนั่นเอง เมื่อโจทก์และจำเลยเป็นคู่ความเดียวกันและคดีเดิมศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาคสามได้วินิจฉัยชี้ขาดประเด็นดังกล่าวไปแล้ว ดังนั้นฟ้องของโจทก์ในประเด็นว่า จำเลยกระทำละเมิดส่งมอบสินค้าไม่เป็นไปตามสัญญาทำให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์คดีนี้ จึงเป็นการ ดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำกับคดีก่อน ต้องห้ามตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมื่อศาลใดมีคำพิพากษาหรือคำสั่งวินิจฉัยชี้ขาดคดีหรือในประเด็นข้อใดแห่งคดีแล้ว ห้ามมิให้ดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลนั้น อันเกี่ยวกับคดีหรือประเด็นที่ได้วินิจฉัยชี้ขาดแล้วนั้นเว้นแต่ กรณีจะอยู่ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วย อนุหนึ่ง การแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อย หรือข้อผิดหลงเล็กน้อยอื่นๆตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม อนุสอง การพิจารณาใหม่แห่งคดีซึ่งได้พิจารณาและชี้ขาดตัดสินไปฝ่ายเดียวตามมาตรา สองร้อยเก้า และคดีที่เอกสารได้สูญหายหรือบุบสลายตามมาตรา ห้าสิบสาม อนุสาม การยื่นการยอมรับหรือไม่ยอมรับ ซึ่งอุทธรณ์หรือฎีกาตามมาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า และ สองร้อยสี่สิบเจ็ด และการดำเนินวิธีบังคับชั่วคราวในระหว่างการยื่นอุทธรณ์หรือฎีกา ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบสี่ วรรคสุดท้าย อนุสี่ การที่ศาลฎีกาหรือศาลอุทธรณ์ส่งคดีคืนไปยังศาลล่าง ที่ได้พิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีนั้น เพื่อให้พิพากษาใหม่หรือพิจารณาและพิพากษาใหม่ตามมาตรา สองร้อยสี่สิบสาม อนุห้า การบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสอง ทั้งนี้ ไม่เป็นการตัดสิทธิ์ในอันที่จะบังคับตามบทบัญญัติแห่งมาตรา สิบหก และ สองร้อยสี่สิบ ว่าด้วยการดำเนินกระบวนพิจารณาโดยศาลอื่นแต่งตั้ง